โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม เจ็ดบาปนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาหาตัว collab นะครับ เป็นเรื่องของเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูตัวละครผมก่อนเพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีตัวไหนบ้างนะ <laughs> คือตัว collab ไอดีนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ก็มีตัวนี้เนาะ นะครับ ไม่รู้ collab หรือเปล่า อ่ะ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ย เออแทบไม่ค่อยมีเลย <laughs> เออก็เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนาะตอนนั้น อ่าก็เล่นแค่ช่วงแรกๆนะสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ ตัว collab ไม่ค่อยมีเลยครับมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะว่า จะได้หรือเปล่านะครับ ตัว collab นะ ก็จะเป็นในส่วนของมิลิมนะครับ ตัวนี้เนาะผมอยากได้ก็คือมิลิมนี่แหละนะครับ แล้วก็ มีตัวอื่นๆด้วยนะ คอลาโบจอมมารรีเทิร์นนะครับ สุ่มคัดสรรก็มีตัวพวกเนี้ย มีริมูรุนะครับ น่าจะมีตัวพวกนี้หมดเลยนะ ผมขอดูก่อนมีหรือเปล่า ขอดูอัตรา อ่ะ ก็จะเป็น มีมิลิมนะครับ มีชิออนนะ มิลิมอันนี้เป็นร่าง ร่างที่มันเป็น ใส่ชุดเกราะนะครับผม แล้วก็จะเป็นริมูรุเนาะ มีมิลิมร่างชุดธรรมดานะ มีเป็นนิมารุ แล้วก็มี ริมูรุอีกตัวหนึ่งนะครับ มีน้องชูนะเนาะที่เป็นตัว collab นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะ อย่างที่สุดเลยก็คือมิลิมนะครับ มีเพชรอยู่ประมาณนี้แหละสามร้อยเออน้อยมากนะ แล้วเขาเข้ามาเนี่ยเขาแจก ใบสุ่ม สิบห้าใบนะครับ เราก็เอามาสุ่มได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน โอ้ อุ้ย น่าจะได้นะ สุ่มครั้งแรก ขอรีเสียงนิดนึง สุ่มครั้งแรกน่าจะได้เลยนะ เพราะว่า ข้างบนสคริปต์แดงครับผม แล้วก็ ท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้สะท้อนกลับหรือเปล่า โต้กลับได้ไหม ก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละ ระเบิดไหมอ่า ได้ครับผม ทะลวงเข้าไปครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ น่าจะได้ประมาณสองลุงนะ สองไหมเอ้า ลุงเดียวเหรอ เฮ้ย แปลกๆนะ น่าจะได้อีกลุงหนึ่งแหละนะครับ น่าจะสองลุงนะ โอ้ ได้ลุงเดียวครับผม แต่ว่าได้ตัวในตู้ครับผมเป็น มิลิมนะ ร่างธรรมดาเนาะ นี่เลยร่างนี้นะ <laughs> น่ารักดีนะ มิลิม โอเค ก็น่าจะสุ่ม สิบครั้งน่าจะสามร้อยเพชรมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าสามสิบเนี่ยแหละ ลืมแล้วไม่ได้เล่นนานนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ตัว collab มาตัวหนึ่งแล้วเนาะ ก็จะหาร่างที่ใส่ชุดเกราะนะครับ มา อ๋อ ใช้หนึ่ง ใช้สามสิบเองนะครับ สิบเอ็ดครั้ง เฮ้ย เกมนี้มันคือมัน มันใช้น้อยเนาะ เออ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหาเพชรยากอยู่เหมือนกัน มันก็หาได้อะเนาะ อ่ะ ก็ยังดีครับ เราสุ่มได้เยอะไง มาลุ้นกันนะ รอบนี้เราจะได้หรือเปล่า สคริปต์เหลืองครับผม แล้วก็ถือดาบ มีโอกาสอยู่นะ โต้กลับไหม อือหือ ยกขึ้นมาครับผม ยิงมา มีใครมาช่วยไหมเนี่ยรอบเนี้ย อ่ะ สีทองครับ ระเบิดครับผม ไม่น่า ก็มีโอกาสอยู่นะ แต่ว่าน้อย โอเค ไม่ใช่เลย มาสุ่มกันต่อ ก็ถือว่าเรามีเพชรเยอะเหมือนกันนะ เราสุ่มได้ทั้งหมด สิบรอบไปนะ เออ ถ้ารวมกับไมฟรีด้วยก็สิบเอ็ดรอบเลยนะเนี่ย เฮ้ย ข้างบนแดงครับผม แต่ท้องฟ้าไม่เปลี่ยนครับ ตากับพริบ วิเคราะห์อ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนรู้อ่ะ นี่ครับ ดีดกลับมา อันนี้รู้เรื่องน่าจะได้ประมาณสองลุง สองลุงตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว <laughs> ไม่สองลุงก็ตัวในตู้ที่มันเป็นตัว collab อะโอเคครับลุง อย่างน้อยก็ได้แล้ว ลุงหนึ่ง หวังสองลุง อ่ะ มาครับ เฮ้ย ลุงเดียวอ่ะ แปลกๆอ่ะ น่าจะได้ตัว อ่า ได้หน้าตู้ครับผม เป็นตัวของมิลิมนะครับ มิลิมร่างชุดเกราะเนาะ อ่า ร่างนี้ก็น่าจะเห็นตอนที่สู้กับคาริออนนะครับ เป็นไง ได้มิลิมมาสองตัว ผมอยากได้ริมูรุกับน้องชูระ เฮ้ย ผมจำได้ว่าผมมีสลาม เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอดีนี้มีสลามตัวที่มันเป็นสลามอะ ริมูรุตัวที่เป็นสลามนะ อันนี้คือภารกิจเราสำเร็จแล้วนะ ได้มิลิมมาสองตัว ก็โอเค แต่อยากได้ตัวของริมูรุอีกอะเนี่ย ผมมีสลามอยู่แต่ว่าตอนนั้นผมน่าจะหลุดเลทมั้ง ผมมีอยู่นะสลาม เออ แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยผมไม่มีนะครับ ที่เป็นตัว collab เนาะ แล้วตอนนั้นผมสุ่ม ผมสุ่มในส่วนของไอเนี่ยน่ะ ตัวของเมอร์ลินอ่ะ ผมได้ตัวเมอร์ลินอีกร่างหนึ่งมาแทน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อีกสัก เอ่อ หกสิบเพชรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ น่าจะได้อยู่นะ โหรอบนี้แบบ กิ่งไม้ธรรมดาครับ อย่างเกลือ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ รอบนี้ขอให้มีอะไรพิเศษหน่อย เอามีหมูครับผม โอ้โห รอบนี้มีหมูแต่ว่าไม่ได้ครับ อ่ะ ขออีกสักผ่านแล้วกันเนาะ เออ เรามีเพชรเยอะอยู่แล้ว อืม รอบนี้พูดรอบนี้ตากระพริบครับ มีหมู น่าจะได้สักหนึ่งลุงนะ โอ้แต่กระเด็น แต่ว่าตากระพริบนะ น่าจะมีคนมาช่วยนะตอนนี้ ถ้ามีคนมาช่วยก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่ก็ไม่ได้นะ โอ้โห ระเบิดกลางอากาศ ไม่ได้ครับ <laughs> มั่วเลย อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ก็จะเหลือร้อยห้าสิบเพชรเนาะ โอ้ รอบนี้ รอบนี้มาครับ ตากระพริบครับ อุ้ย มีพระจันทร์ เฮ้ย พระอาทิตย์ <laughs> แล้วก็ อ่า น่าจะมีป่ามาช่วยนะ ป่าไอ้คนอ รอบนี้นะ เพราะว่ามีพระอาทิตย์ขึ้นมา น่าจะได้สองลุงนะเนี่ย <laughs> รอบนี้ป่ามาช่วย สองลุงแน่นอน นี่ครับ ป่าไอ้คนอ อื้อหือ อย่างเฟี้ยวบอกเลย ผมชอบดูตอนสุ่มกาชาเลยแหละ ฮะ ลุงเดียวอีกแล้ว <laughs> คือสองลุงมันไปไหนอ่ะ มันก็ได้มิลิมมาอีกตัวหนึ่งครับผม อืม โอเค ก็ได้ซ้ำมาเนาะ ก็ยังดีนะครับ ได้มิลิมมาสองตัวนะครับ แล้วก็ได้มิลิมอีกร่างหนึ่งมาเนาะ เดี๋ยวเราไปอัพ ก็งงๆหน่อยนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะ มันก็มีตัว แอล อาร์ นะ ผมยังไม่ได้มีตัว แอล อาร์ นะ อ่า มิลิมตัวนี้ เขาว่าเก่งนะตัวเนี้ย ถ้าไม่ตาย โอเค เดี๋ยวค่อยมาดู เพราะว่ายังทำไม่เป็นลืมหมดแล้วว่าเราต้องอัพตรงไหนมั่ง ปลุกพลัง โอเค ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ